สวัสดีครับ ผมต่อโปรแฮนครับ วันนี้จะพามาทดสอบรถ Toyota Hiace ตัวใหม่นะครับ ตัวหน้ายาว Hiace 300 ทางเราได้การ setting แหนบใหม่เข้าไป เดี๋ยวเป็นยังไงมาลองชมรีวิวกันครับ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนแหนบชุดหลังนะครับ เป็นแหนบสเปคของเราเป็นแหนบโปรแฮนนะครับ เราจะมาลองวิ่ง test ดูว่าเป็นยังไงมั่งปัญหาเดิมที่ลูกค้าเข้ามาคือมันมีอาการโยน รถได้เปลี่ยนโช้คมาแล้ว แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่แหนบในกลุ่มรถตู้รถกระบะโช้คจะเทพแค่ไหนนี่ถ้าไม่มาเซ็ตแหนบใหม่ประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยมันก็ได้ไม่เต็มที่ปัญหาคือแหนบที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยไม่ว่ารถกระบะหรือโดยเฉพาะกลุ่มรถตู้เนี่ยแหนบมันจะมาเป็นแหนบเน้นไปทางบรรทุกพอเรามานั่งเนี่ยปัญหาก็คือเปลี่ยนโช้คมาแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังโยนอยู่แหนบติดรถเนี่ยค่าเคมันทำสำหรับเผื่อบรรทุกความเนียนเวลาเก็บรอยต่อถนน หรือการเข้าโค้งเนี่ยอาการโยนมันจะมากกว่าปกติ ตอนนี้เซตใหม่แล้วจะมีความรู้สึกรอยต่อถนนจะเก็บได้เนียนขึ้นนะครับ แล้วก็ balance รถจะนิ่งขึ้นมันจะไม่ค่อยวูบวาบ สังเกตดูเนี่ยวิ่งถนนคอนกรีตเนี่ยยังนิ่งอยู่ เห็นได้ชัดเจนเลยครับ ถ้าก่อนใส่กับหลังใส่แหนบเซตนี้เข้าไป พวกลูกระนาดอาการลูกระนาดเนี่ยอาการถีบมันจะไม่เหมือนตอนก่อนเปลี่ยนนะครับก่อนเปลี่ยนเนี่ยเวลาขึ้นลูกระนาดแหนบมันจะมีอาการถีบตอนนี้พอเราเซตเป็นแหนบนั่งนุ่มเนี่ย feeling เก็บได้เนียนกว่า โดยเฉพาะกลุ่มรถตู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Commuter หรือตัว Hiace เก่าใหม่เวนจูรี่มาเจตตี้เนี่ยอย่างมาเจตตี้จะเป็น coil spring นะครับกลุ่มที่เป็นแหนบเนี่ยพวก Commuter Hiace เวนจูรี่เนี่ยยังเป็นแหนบอยู่พวกนี้ทำแล้วจะนั่งดีขึ้นเยอะหลายๆที่ทำกันไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ แต่บอกได้เลยว่ามันมีผลเยอะเลย โช้คจะดีแค่ไหนถ้าไม่ทำแหนบตามมันก็ยังไม่จบ 100% นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยลองให้ดูลักษณะเส้นทางหลาย ๆ แบบ เดี๋ยวลองวิ่งไปเรื่อย ๆ นะครับ ดู ว่าอาการเป็นยังไงพี่วิมลขับคันนี้อยู่เป็นประจำตอนนี้รู้สึกว่าอาการเป็นยังไงครับพี่
แข็งกระด้างครับ
ตอน
หนัก
ก่อนทำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คนนั่งกลางกับข้างหลังเนี่ย เมาไหมพี่
เมา
โยน
<laughs> โยนแล้วก็ มันไม่เก็บเลยพวกรอยต่อเนี่ย
ครับ
ตึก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 ไปเลย
ครับ ตอนนี้รู้สึกมันดีขึ้นไหมพี่ หลังเปลี่ยนไปแล้ว
ผมความรู้สึกก็หนึบขึ้นนะดีดีขึ้นหน่อยเออดีดีขึ้นอยู่
ครับ balance รถก็จะดีขึ้นเนี่ยนิ่งขึ้นเวลาเราวิ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ ลองรถเนี่ยลองถนนคอนกรีตจะรู้ รอยต่อถนน
ใช่
แล้วก็เวลาเราสับเปลี่ยนเลนมันก็จะคมขึ้นรถมันจะไม่โยนนะครับ
ใช่
อาการมันจะเนี่ย มันจะเลี้ยวคมกว่าเดิมสังเกตดูเนี่ยการสับโยกเปลี่ยนเลนจะมั่นคงกว่า เวลาเราขับ ความเร็วสูงๆมีอะไรตัดหน้าเราเบรกเราหักหลบอย่างเงี้ยมันจะควบคุมรถได้ดีกว่า
อืมใช่
เนี่ยครับรถพวกนี้ถ้าไม่เซ็ตเนี่ย ขับไกลๆเนี่ยเหนื่อย รถมันจะขย้อนอยู่เหนื่อย ขับ 200-300 โลเนี่ยรู้เรื่องเลยครับลงมามันจะไม่เหมือนรถกลุ่มพวกเอาผาดเวลไฟอะไรอันนั้นมันยังนุ่มฝ่าแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมัน กระด้างเนี่ยนั่งลงรถมาเนี่ยรู้เรื่องเลยเดี๋ยวเซ็ตแล้วลองไปใช้ดูนะครับพี่ลองดูจะรู้สึกแตกต่างพอสมควรเลยเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญที่หลายๆที่มองข้ามกันไม่ว่าเป็นรถกระบะ4ประตูแคบกลุ่มรถตู้เนี่ยคือส่วนใหญ่มุ่งไปที่โช้คกัน
อืม ใช่
แต่ผมบอกเลยว่าแหนบมันมีผลเยอะกับความนุ่มนวลเนี่ย การเปลี่ยนแหนบเปลี่ยนสปริง มีผลเยอะ เดี๋ยวลองลักษณะ การเข้าโค้งว่าเป็นยังไงนะครับ จังหวะเลี้ยวมันก็จะจังหวะเดียวมันจะไม่ยึกยักยึกยัก
อืม
ไม่เมามันจะนิ่งเลี้ยวมันจะเนียนไปเลยเวลาเข้าโค้ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็ลองพี่ลองขับเส้นทางที่พี่ใช้อยู่ประจำพี่จะรู้ในความเปลี่ยนแปลงที่ทำมาจากเดิมลองขับดูแล้วก็ลอง run-in ดูสัก1,000 กิโลนวดไปให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ถ้าอยากให้มันดีกว่านั้นไปอีก step ต่อไปก็คือเปลี่ยนโช้คเป็นเซตของเขา
อืม
มันก็จะเหนือกว่าทีนี้ก็ลองดูครับอันนี้แต่ตอนนี้แก้ปัญหาเรื่องโยนเรื่องเหวี่ยงเนี่ย ดีขึ้นแล้วอยากฝากไว้นะครับสำหรับกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มรถตู้นะครับรถปิกอัพที่เป็นแหนบการเซ็ตช่วงล่างนะครับจุดที่ไม่ควรมองข้ามเลยคือเรื่องแหนบนะครับต้องเรียนตรงๆว่าโช้คจะเทพขนาดไหนถ้าแหนบไม่ได้เซ็ตเนี่ยเหมือนมัน ประสิทธิภาพการทำงานของโช้คมันก็ยังมาไม่เต็มร้อยเซ็ตแหนบดีๆประกอบกันเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีผลเยอะขับจะแตกต่างขึ้นเยอะแล้วจะขับสนุกกว่าเยอะครับ เดินทางก็ไม่เครียดนั่งสบายสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับในทางเพจหรือทางเบอร์โทรที่ใส่ไว้นะครับทางช่อง YouTube ทาง Facebook หรือทาง Instagram ขอบคุณครับ